ทุกคน อันนี้คือโชคเก้าชั้น อันนี้คือด่างชมพูนะคะ ทุกคน แต่อันนี้คือใบใหม่ของเขา ใบใหม่เขาจะเป็นสีนี้นะคะ เดี๋ยวเขาจะ เขาพอเขาแก่ไปเขาจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวฮารุจะพาไปดูลูกเขา ว่าลูกโชคเก้าชั้น นี่ก็ใช่ค่ะ นี่คือลูกโชคเก้าชั้นนะคะ นั่นคือต้นแม่ของเขา นั่นคือต้นแม่ อันนี้ค่ะ อันนี้คือพี่นกเขาจับ มาเป็นเมล็ดมาเพาะไว้ค่ะ นี่คือโชคเก้าชั้นหมดเลยนะคะ ทั้งหมดเลยค่ะ ราคาแล้วแต่ไซส์นะคะ มีตั้งแต่250 300แล้วแต่ค่ะ แต่ไม่แพงมากทุกคน เนี่ยที่เขาเพาะเอาไว้เต็มเลยค่ะ นี่คือลูกของโชคเก้าชั้น เนี่ยค่ะ เพาะมาจากเมล็ดนะคะ ทุกคน โชคเก้าชั้นเขาจะมีฝัก แล้วก็เพาะเอามาเป็นเมล็ด เนี่ยค่ะ มันจะมีบางต้นที่มาติดชมพู เนี่ย นี่คือโชคเก้าชั้น นี่ค่ะ ที่จากต้นแม่เมื่อกี้เนี่ยค่ะ จาก ฝักของต้นแม่ต้นเมื่อกี้ที่ฮารุถ่ายอะค่ะ นี่ นี่ก็ใช่ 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 นะคะเนี่ยที่เขาเพาะจากนี้ อันนี้ร่องรอยการเพาะนะคะ แล้วก็จะแพนมาริมนี้ค่ะ นี่เพียบเลย นี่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 ทุกคนนี่ นี่คือ นี่ด่างตั้งแต่เล็กเลยค่ะ เนี่ยอยากได้แบบไหน อยากได้แบบไหน อยากได้ด่างแบบไหน อะไรแบบไหน ต้นขนาดไหน ไซส์ขนาดไหน ทักทาย เฟซน้องเขาได้เลยนะคะ เดี๋ยวฮารุอาจจะทิ้งเฟซน้องเขาไว้ให้ ใน ใต้ ในใต้คลิปของฮารุค่ะ ในใต้คลิปวิดีโอของฮารุค่ะ นี่ค่ะ นี่ทุกคนมาถึงข้างหลังแน่ ฮารุจะบอกเลยว่าฮารุมาสวนเนี้ย2 ครั้งแล้ว2 ครั้งแล้วที่ฮารุมาฮารุยังถ่ายไม่หมดเลยค่ะ คือยังถ่ายได้แค่ 10% ของที่เขามีอะค่ะ แต่บอนสียอมรับเลยบอนสีสวยมากทุกคน และอันนี้คือ แพนไป ไม่ใช่มะละกอด่างนะตรงนี้ค่ะ เป็นป่าทั้งหมดนี่คือกล้วยด่างทั้งหมดเลยนะคะ ค่ะ กล้วยเนี่ยค่ะ เห็นไหมทุกคนเห็นใบไหม เห็นไหมทุกคน กล้วยป่า กล้วยด่าง กล้วยด่าง อันนี้คือ มะละกอด่างทุกคน เดี๋ยวฮารุยอมตากฝนนะคะทุกคน เราจะพามาดูมะละกอด่าง หรือเปล่า น่าจะใช่นะทุกคน มันไม่น่าจะเป็นโรคนะ เพราะว่าบ้านนี้เขาเลี้ยงไม้ด่าง แล้วก็นี่คือกล้วยลายหินอ่อน นี่ ข้างในนู้นเต็มเลยค่ะทุกคน จะบอกว่าเยอะมาก เยอะจริงๆ เยอะจังๆ นี่ต้น นี่ค่ะ ถ้าคนอื่นเขาจะทำจำนวนนะคะ เขาจะไปหั่น แต่บ้านเนี้ยเขามีไม้เยอะค่ะ มันเยอะเกินค่ะ เยอะมาก เยอะจนพี่เขาค่อยๆทำ นี่ก็คือฟาโร นี่ก็เหมือนกันค่ะ นี่ก็โชคเก้าชั้นเหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ เมล็ดของเขา นี่ค่ะ โอเค ส่วนตัวนี้เป็นช้าง โอเค เดี๋ยวฮารุจะพาไปดูอย่างอื่นต่อนะคะ อย่าลืมนะคะ กดถูกใจให้ฮารุด้วยนะคะ ฝากติดตามฮารุด้วยนะคะ เดี๋ยวฮารุจะพาไปชมไม้สวยๆ แปลกๆ ใหม่ๆ นะคะ สวัสดีนะคะทุกคน สวัสดีในวันฝนตกนะเมืองระยองค่ะ คลิปจะเยอะหน่อยนะคะ